เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz ครับ Jazz ปี 04 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับไฟหน้าใส บอดี้ดี ราคาก็ดีด้วยนะครับคันนี้ 40,000 บาทเท่านั้นเองครับ 40,000 บาท ซื้อไปใช้ก็คุ้มๆครับได้รถสภาพดีราคาถูกซื้อไปขายก็ได้กำไร เครื่องเกียร์ดีนะครับ มีก็คือภาษีขาดเกินนะครับภาษีขาดเกิน ก็ไปจดไปทำกันตอนโอนได้ครับเล่มมีเอกสารมีจดทำตอนโอนได้เลย ราวๆ 3,000 นะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยครับ 3,000 รวมทั้งค่าโอนด้วยค่าอะไรด้วยเบ็ดเสร็จทุกอย่างนะครับ 3,000 ครับ ทำที่ขนส่งได้คันนี้อยู่กาญจนบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตัวห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนักนะครับ ราคาถูกๆคุ้มๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ รายละเอียดต่างๆติดต่อสอบถามกับเจ้าของได้ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ